ปริมาณมากๆแล้วก็ ยังไม่ทันจะหวยออกเลย อย่างหวยออกวันเนี้ยพรุ่งนี้ปเรื่องนี้ปเรื่องนี้ ก็มีคนไปเอาสลากกินแบ่งเอาไปขายมันก็ส่อให้เห็นถึงว่าความไม่สุจริตเกิดขึ้นส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะขาย ใกล้ๆหวยจะออกขายไม่ออกอะไรทำนองเนี้ยแต่นี่พอยังไม่ทันอะไรเลยก็รีบไป ขายแล้วก็รับซื้อไว้ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะฝากถึงผู้ประกอบการ อย่างน้อยท่านควรจะถามที่มาที่ไปถ้ามีปริมาณลอตเตอรี่เป็นร้อยเป็นหลายร้อยหรือหลัก50-60หรือหลายๆใบก็ตามเอามาจากไหน แล้วก็ขอดูบัตรประจำตัวประชาชน จดชื่อที่อยู่นามสกุลให้เรียบร้อย เชื่อว่าถ้าทำเช่นนี้ทุกคนนะไม่ใช่ว่าทำเจ้าสองเจ้าอีก4 5 6 10เจ้าไม่ทำ มันก็จะเกิดความแตกต่างถ้าทำกันทุกเจ้าเช่นนี้นะ พี่เชื่อว่านะไอ้คนที่คิดจะ ทำผิดในเรื่องนี้ หลอกลวง ผู้ขายลอตเตอรี่แล้วเอาไปขายเนี่ยก็คงจะต้องคิดหนักละโอ้ถามชื่อที่อยู่ถามที่มาที่ไปนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวต้องถามขอบัตรประจำตัวประชาชนหน่อย ทัวร์ไกด์ให้มาซื้อ เอาลอตเตอรี่เพื่อจะไป แจกจ่ายหรือขายให้กับ ลูกทัวร์ อันนี้ก็ไปขายที่แยกคลอง นี่ก็ได้อีก200ใบ ไปหลอกลวงแม่ค้าอีกกำลัง ติดต่อประสานอยู่ ได้ลอตเตอรี่ไปอีก200ใบ ที่วัดสามพระยาผู้เสียหายอยู่นี่เดี๋ยวจะให้เล่าให้ฟังว่ามันทำยังไงน้องเขาถึงเชื่อ แล้วที่เคสแรกอ้างตัวว่าเป็นตำรวจ ชื่อดาบเลยนะ ดาบกิตติแล้วก็ชี้ไปทางโรงพัก ชนะสงคราม ก็จะโดนข้อหา ลักทรัพย์ โดยลวงว่าเป็นเจ้าพนักงานอีก335อนุ6 1 ถึง 5 ปี รู้ไหมเฉพาะเคสเนี่ย 2,000 ถึง 20,000 บาท นอกจากนี้นะฮะ ก็ยังไป เป็นคนจังหวัดทางภาคเหนือ นะครับ ซึ่งจากการที่เราทำงานกันหามรุ่งหามค่ำนะฮะ ทั้งรองท่านรองผู้จัดการท่านผู้การท่านผู้กำกับ รวมทั้งทีมงานสืบสวน ได้ รวมใจกันเพื่อไล่ล่าตัวผู้กระทำความผิด นะครับในที่สุดแล้วเมื่อคืนนี้เราก็สามารถที่จะจับกุม